ตอนแรกๆก็เล่นบุกอยู่ดีนะครับ พอรู้อีกฝั่งเป็นสตรีมเมอร์สาวสวยเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลยครับ มาคงมาโคอะไรลืมไปหมดเน้นสาวอย่างเดียว เขาบอกว่าสาวชอบคนเก่ง และฟอร์มตึงๆของเราเขาก็น่าจะเข้าตาเขาบ้าง เขาเลยกดชวนเราเข้าตี้นะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเล่น Billow skin ใหม่โชว์สาวไปซะหน่อยต้องบอกว่าตัวเนี้ยผมเล่นยังไงก็ไม่เกิดนะ แต่ผมรู้ทุกคนต้องเป็นนะครับ พอมีสาวอยู่ในตี้ไม่รู้มันมีพลังจากไหนอยู่ดีมันก็ตึงขึ้นมาซะอย่างนั้น เดี๋ยวไปดูกันครับว่า skin ใหม่ Billow มันเท่ขนาดไหนแล้วจะแบกสาวได้หรือเปล่า พี่เท่ขนาดนี้น้อง มัฟฟินขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจสุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องพี่มัฟ เพียงกรอกโค้ดมัฟฟินนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ดมัฟฟินกันเยอะนะครับพ่อมดจะได้สปอนมัฟต่อไปยาวๆ อันนี้สำคัญสุดเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลย กูตายอีกแล้วที่เดิม เดี๋ยวนะ ตาต้านี่สตรีมเมอร์แน่เลยใช่ไหม ขอต้องกันดิ ชื่อคุ้นๆเหมือนน้องฟุกคุยผู้สาวป่าวะ อ่า ใช่จริงๆด้วยอ่ะ ผู้สาวครับผมเป็นไง ผมว่าจำหญิงได้ทุกคนน่ะ ในโลก อาร์ วี อ่ะ ผมเห็นชื่อนี่ครับน้องคนนี้ครับ หมั่นเขี้ยวเลยว่ะเห็น <laughs> เฮ้ยน้องตาต้าเว้ย เขาบอกว่าสาวๆชอบคนเก่ง เอาหน่อยเว้ย เน้นให้พี่หน่อยเว้ย เน้นให้พี่หน่อยเว้ย ฟุกฟุย ฟุยฟุย ฟุกฟุกฟุย ฟุยฟุย ฟุย ฟุย หาป้อมครับน้อง ไม่ต้องหนีค่ะ <laughs> รับพี่หน่อยน้อง เออ โดนนะคะ โดนนะคะ จะโดนอย่างนี้นะคะ ถ้าดื้อเนี่ยโดนอย่างนี้นะคะเนี่ย ไม่ต้องรีบจบครับตอนนี้ตึงตึงไอ้ตึง ยื้อครับ ยื้อ ยื้อครับผม เขารู้ตัวแล้วเหรอ เขาไม่ค่อยออกมาให้เราเลย อยู่ๆไม่เขาแอค <laughs> อืม มันต้องดูเท่ไว้ก่อน นี่เราไปเราเดินไปให้เขาคิวทีหนึ่งไหม ให้เขาแบบ mega kill ทีหนึ่งได้ไหมนี่ลองไหมลองไหมเรายืนเฉยๆให้คิว <laughs> ให้ซาต้าบินทีหนึ่ง ให้ทำแบบเราเผลอแล้วเขาได้คลิป อ้าว ฟุกฟุย อย่าทำอย่างนี้ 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 เขารู้ตัวว่ะ ฟุกฟุย ฟุกฟุย ฟุยฟุยฟุกฟุก นี่ไง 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 ไปก่อนครับผม อืม อุ้ยอุ้ยโอ้ย ลืม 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 เป็นคนสุภาพ ต้องมีครับพ่วงไปด้วยนะ เล่นด้วยได้ไหมครับ อุ๊ย โห ไอ้หนุ่มเทสดี โอ้ย มึงแอคสาวเหรอฮะ มึงแอคเหรอ แอคจริงว่ะ สตรีมเมอร์สาวๆส่วนใหญ่จะมีหนุ่ม taste ดีมาแบกครับ และไอ้ลุกเซอร์นี่น่าจะเป็นไอ้หนุ่ม taste โอ้โห แก๊กดึงน่าเกลียดมากเลย โอ้ ดึงน่าเกลียดนะ ดึงน่าเกลียดฮึบลำ ลำฟุกปุย สวย สวย อืม อืมอะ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 มวยอะมวย ข้างล่างไม่ โอ้ย สวยละอะอะมวยอะมวย โอ้ น่าจะจบครับช็อตนี้ อุ๊ย เวฟไม่ทำลำอย่างเดียว เรียบร้อยดีครับแบบนี้ เวฟไม่ทำลำอย่างเดียว ปึ๊บ อุ๊ย โอ้โห ปึ๊บ ชึบชึบ โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห ดึงอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห ดูด โอ้โห โอ้ เวฟไม่ทำลำอย่างเดียวครับ เขาบอกเปลี่ยนใจแล้ว อ๋อเหรอ <chuckles> มันเกิดอะไรขึ้นกับผมวะเนี่ย ช่วงนี้ผมเล่นป่าไม่ดีเลยว่ะ เอ้า ชวนไม่ได้อ่ะ เขาปิดชวนไปอ่ะ เขาไม่ได้เปิดชวนน่ะ จบแล้ว ปิดชวนเท่ากับเขาไม่อยากเล่นด้วย อ๋อ ไม่สนใจมาทำคนทงคอนเทนต์ทำคลิปให้กันหรอครับ
ชวนตามัฟมาเล่นหน่อย
ปิดไมค์แล้ว
อุ้ยเต็มแล้ว
นี่ไงก็ชวนมาแล้วนี่นะหวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับพี่
น้องฟุกวี
สวัสดีครับ
หวัดดีครับ <laughs> เล่นอะไรดีอ่ะดูไม่ดูไม่ดูโง่อ่ะ
สบายบื้อ
เล่นอะไรดีอ่ะจะต้องเล่นป่าทีนะ
คือต้องปิดไมค์ไหมอ่ะมันเข้า stream พี่เขาอะ
ไม่เป็นไรครับ <chuckles> ไม่ได้ครับ ปิดไม่ได้ถ้าปิดเราจะคอเกมกันไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่า นี่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ฝากแบกด้วยนะครับ
อืม
<chuckles>
ได้ข่าวว่าพี่ป่าโหด
หมดอะไรแพ้ตลอดเลยครับมีเล่นสู้ใครไม่ได้เลยครับ
สวัสดีครับคนดู
ได้เวลาฮีโร่ อืมอืมตัวแอคตัวแอคมาโชว์ก่อนเว้ย
สัมภาษณ์พี่มาร์คไหมเนี่ย คือจะพยายาม
คุยกับเขาหน่อยกูเขินนะดิกูไม่รู้เดี๋ยวคนลูกเพจเขาช่องเขาเป็นยังไงอ่ะกูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้พูดอะไรไปกูกูเล่นกับสตรีมเมอร์กูกดดันน่ะพูดไปเดี๋ยวเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยนี่เล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ
พูดคุยครับ
ฝากด้วยนะ
<chuckles> หวียิ่งเล่นตัวไม่ถนัด
อืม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 แต่ว่าพี่จะพยายามนะครับ ไม่ให้น้องฝ้ายต้องเสียใจ ใช่ป่าวะชื่อน้องฝ้ายป่ะ <laughs> ถูกป่ะ
ใช่ค่ะชื่อฝ้าย
อ่าฮะ ชื่อเหมือนคล้องกันเลย
ของเลย
ฝ้ายฝ้ายกับมับมับอืม ตัวพี่เทพไหมครับ เดี๋ยวพี่แปลงร่างให้ดูดูนะ ฮึบ
ทำเพื่ออะไร
อุ๊ย เป็นไง พี่เหมือนปลาทองไหม ตัวพี่น่ารักไหม ดูสิ มันดุกดุกด้วยนะ ดูดิ เห็นไหม ดุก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 เห็นไหม <laughs> น่ารักกะตี อืม
คือปลาทองเหรอคะ
ใช่ใช่มันคือปลาทองอ่ะ น่ารักเหมือนหนูนั่นแหละ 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 ฮึบปุ๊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 บอืม
คอมเมนต์บอกเหมือนฮวกค่ะ
<chuckles> ฮวก ฮวก ฮวกคืออะไรอ่ะ
ฮวกคือ <laughs> พี่ไม่รู้หรือพี่ปั่นเนี่ย
ฮวก ฮวกคืออะไร พี่จะรู้ได้ไงว่าฮวก ฮวกคืออะไรวะทุกคน ฮวกคือลูกออส อ๋อ ก็ได้ครับ ก็คล้ายๆอยู่เหมือนกัน
ยิบหาย
ไม่มีอะไรจ้ะ ไม่มีอะไร พี่บอกแล้วไม่มีอะไร เฮ้ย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 โอ้โห
กดวาร์ปไม่ทัน
ไปก่อนนะ มีอะไรเรียกพี่เลยนะ มีอันติก็เรียก มีเบอร์พี่ยัง เอาไลน์พี่ไหม <laughs> ยิ้มเชี่ยอะไรเนี่ย ยิ้มอะไรเนี่ย ยิ้มทำไม ยิ้มทำไม ไม่ หมายถึงเรียกในเกม อืม เรียกแล้ว สาวเรียกเพราะเพราะเขามีใจ ฮึบ พี่มาแล้ว
จับแล้วค่ะจับแล้ว
แปะ ดูพี่ อืม เนี่ย อุ๊ย
ฉันกลายเป็นคนเรียบร้อยไปแล้วทุกคน <chuckles>
น่ารักเหมือนกัน ปึ๊บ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 อืม พี่เท่ไหมครับน้องฝ้ายช็อตนี้
เฮ้ย
อุ๊ย พี่มาช่วยแล้วน้องฝ้าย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  อุ๊ย ไม่ได้ มัน มันจะจับ
กลับแล้วค่ะ
<chuckles>
โจ๊กปั่นเกิน
เฮ้ย น้องฝ้ายพี่ฟาร์มบัฟแดงอยู่แล้วพี่ก็เผลอยิ้มออกมาว่ะ เป็นเพราะอะไรวะเนี่ย <chuckles> เฮ้ย นี่พี่เป็นอะไรเนี่ย พี่เผลอยิ้มกับบัฟแดงว่ะ บ้าจริงเชียว โหนี่เป็นตาแรกที่สกอร์บิวโรพี่ดีขนาดนี้เลยนะ จริงๆนะ พี่เล่นมาตั้งหลายตาไม่ดีเลย
มาค่ะมา
กดผิดอ่ะ มันจะกดวาร์ปไปกดอันติ
ไป
โทษที
ร้อยหมดโลก <chuckles>
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้พี่กดผิดครับ ขอโทษที ที่ตื่นเต้นนะ
ได้ไหมอ่ะ
พี่เท่ขนาดนี้น้อง แต่ว่าพี่ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ทัน
<laughs> หันไม่เข้าเลยอ่ะ
ไม่ทัน
ทำไมมันไม่เหมือนในคลิปเลยวะตัวมันแปลกๆวะ
เขาบอกทุกทีบีนไปแล้ว ปกติไม่ใช่คนขี้วีนค่ะ
อ๋อเหรอพี่ก็เป็นคนพูดเพราะเหมือนกัน
ทำไม ทำไมมันดูไม่น่าเชื่อพี่
<laughs> จริงๆครับ เอ๊ะอย่าดื้อสิพูดอะไรก็ต้องฟังสิ เป็นคนพูดเพราะเป็นผู้ชายเรียบร้อย
ไอเตี้ยเลย
มันฟันใครไม่เข้าอ่ะอุ้ยมันจับแล้ว
ใช่มันจับแล้ว
ทำไงอ่ะ แล้วมันต้องเข้ายังไงในตัวเนี้ยนี่ก็เลยไม่เป็นนะดิปึ๊บ
โอเคค่ะพี่
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ แปลงร่างเป็นฮวกเราวิ่งหนีออกมา เฮ้ย โอ้ยมันตี
แปลงร่างเป็นพวก
มันตีเบาอ่ะน้องฝ้าย
แล้วค่ะ
เฮ้ย
ถึงแพ้ก็ไม่โกรธใช่ไหมพี่
ปึ๊บ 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 อืม มาดิ
พี่เขาบอกโกรธ
มาดิมาดิอืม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 พี่เท่ไหมน้องอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยแล้ว ช่วยด้วย
อะไรนะ
นี่ตีไม่เข้า ได้อยู่ได้อยู่
ให้ถึงเวลาสตรีมเมอร์
ตีพอมันตีมันตี
มัฟโยนแล้ว
ไม่โยนครับพี่ไม่เคยโยนครับ เฮ้ยทำยังไงดีครับน้อง จึ๊บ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 โอ้ยโอ้ยช่วยพี่ด้วย โอ้มันตีไม่เข้าเลยว่ะ ทำอะไรผิดหรือเปล่า มีอะไรเข้าใจผิด วิลิกเตอร์งัดสวยจัด
กูตายแน่
เฮ้ยเอ้าอุ้ยโนนงัดโนนอะไรเตอร์ เอ้าเมื่อกี้นึกว่างัดวาร์ปเหรอน่ะ <laughs> โอ้โหกำลังจะรอเข้าเลยแต่เข้ายังไงครับเนี่ย
ฉันรอดได้ไงก่อน
งัดแล้วเหรอ
วางแล้วพี่ชาย
พี่มาแล้ว รอพี่ด้วย
อุ๊ยเพิ่มเลือดผิด
ปึ๊บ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 โหตีไม่เข้าเลยครับ
อย่ากดดันฉัน
ปึ๊บ โอ้โห
<chuckles> อย่ากดดันน้อง
โอ้โหอยู่ดีก็ตึง
ไม่ใช่ว่าพี่ตึงอยู่แล้วเหรอ
ไม่ครับพี่เพิ่งมาตึงเนี่ยนะครับผม <laughs> มาแล้วอาหมวย น้องฝ้ายต้องมีเชื้อสายจีนแน่เลยปกติไอตัวนี้มันเรียกว่าตัวอะไรครับ
<chuckles>
เนี่ย มันคือตัวอะไรครับน้องฝ้าย อุ้ยอุ้ย
คือมังกรหรือเปล่าพี่
มังกรอะไรสั้นขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วพี่ไม่ได้ทิ้งนะแต่ว่าพี่ถอยมาตั้งหลักก่อนแป๊บนึง
ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหมีคนวาร์ปลงด้วยเหรอ กำลังหาจังหวะอยู่อ่ะแป๊บนึง
ตัวอ่อนของตามัฟ ปันปันสู้เขา
ปึ๊บ เป็นไงเป็นไงของจริงปึ๊บปึ๊บ
นี่
ปึ๊บปึ๊บเป็นไงโดนจับเรียบโอ้โหเรียบร้อยดิกูโอ้โหยืนมอง
ล็อกของจริงโดนล็อก
จะโชว์สาวซะหน่อย จริงๆพี่เก่งกว่านี้นะแต่พอวันนี้พี่เขินอาหมวยไงพี่นั่งดูคลิป อาหมวยอาหมวยอยู่เมื่อกี้
ฝากบอกเขากดใจด้วยนะพี่
ได้เลยครับเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยระหว่างตายพี่เปิดรอเลย เห็นนะ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  บวกกันบวกกันครับผมพี่นั่งดูอาหมวยอยู่เมื่อกี้โทษทีโทษที <laughs> เฮ้ย พี่มาแล้ว เย็นๆนะครับผม
ระวังโดนจับโอ้ยมันจับปุย
อุ้ย อุ้ย
จับแล้ว
กล้าเหรอฮะฮะกล้าเหรออย่ามาแอคไม่ชอบไม่ชอบคนแอคอย่ามาแอคไม่ ตัวมันตายง่ายจังเลย
ไม่เอา <chuckles>
ตัวมันตายง่ายจังเลยอ่ะนี่เป็นไง โหดเกิน
ตามมัฟนี่เป็นเมนเอลสุใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นเมนฝ้ายครับเป็นเมนฝ้ายครับ
จีบก่อนได้ไหมค่อยคบกัน
งานเลย
พูดอะไรออกไปเนี่ย
อยู่ๆก็เปลี่ยนเมน
เมื่อกี้พี่ดูคลิปอาหมวยอยู่นะพี่ไปกดหัวใจให้เราด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณที่แบกครับพี่มัฟฟิน
ครับผม ไปมาเล่นกันใหม่นะครับอาหมวยแต่ว่าลงคลิปบ่อยๆนะพี่ติดตามอยู่นะอืม นะ ทุกคนดูอยู่ก็อย่าไปอ่าเดี๋ยวผมบอกทุกคนไปกดหัวใจให้อาหมวยก่อนนะฮะฟุกฟุยคืออะไรเหรอครับอยากรู้ว่าเอออยากรู้ฟุกฟุยมาจากอะไรเหรอ
โอเคครับ มันเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาเฉยๆค่ะ
โอเคไม่ได้คำตอบอะไรโถนึกว่าจะมี story อะไรให้หน่อยโอเคครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ
ชื่อมันน่ารัก
ไม่เป็นไรครับน่ารักทำอะไรก็ได้ <laughs> อ่ะไปฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับ
อืม
น้องเขาดังกว่าผมแล้วล่ะตอนนี้นะนี่นะฮะนี่นะฮะ กดใจกดยังไงอ๋อกดอยู่นี่ นี่คือน้องที่เล่นลูอี้เมื่อกี้นะครับผมสวยงามวันมันไม่ทำอะไรดูจากอามวยอามวย ถือว่าเป็นการรีวิวบิลโลสุดแอคสุดเท่นะครับผมเออไปหัดเล่นกันได้นะครับเท่ขนาดนี้เป็นของคุณนะนี่นะครับไอเทมนะฮะ ว้าว นี่นะครับผม <laughs> ไอเทม นี่คือวิธีและก็เคล็ดลับการเล่นบิลโลนะครับผมขอบคุณครับ จริงๆเลยเจีย